อยากกินหมูกะทะ สิ้นเดือนมาก็ส่งยากคัก มีแต่ว่าบ่ว่าง อ้างแต่ว่าอ้ายยากจักมันหยังน้ออ้าย บ่คิดนำน้องแน่ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยากจะทานชาบูค่ะ ชาบู จริงๆก็อยากทานหมูกระทะนะคะ แต่ว่าเนาะเพื่อสุขภาพก็ชาบูนิดนึง วันนี้ก็เลยไปรื้อตู้เย็นค่ะเพื่อนๆ มีทั้งกุ้ง มีทั้งไก่นะคะ แล้วก็มีทั้งหมู มีเนื้อด้วยนะคะ เราก็จะมาทำชาบูทานกันนะคะวันนี้ นี้ชาบูของเรานะคะ มีทั้งซุปน้ำดำ แล้วก็ซุปกระดูกหมูนะคะ สำเร็จรูปเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองชิมแบบสำเร็จรูปกันดูค่ะ
เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไก่สไลด์นะจ๊ะ จ้ะ ส่วนตัวนี้ ไก่หมักสูตรต้นตำรับ ก็เป็นเนื้อไก่นั่นเอง เอาแค่พอทานนะคะ อย่างละนิดละหน่อย เดี๋ยวเราจะมีเนื้อ มีกุ้ง มีหมูบาช่อ เดี๋ยวทำเป็นหมูสไลด์ดีกว่า เนื้อสไลด์ค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆ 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 นะจ๊ะ จะได้กินเนื้ออร่อยๆ สไลด์แล้วค่ะเพื่อนๆ เราไม่มีเครื่องสไลด์นะคะ ใช้แบบนี้ แช่ให้เขาแข็งนิดนึง โอเค ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ จะไม่ส่งตัวละ
เลยค่ะ หม้อใหม่เลยค่ะทุกคน หม้อสุกี้หม้อสุกี้ มีความตื่นเต้น โอเค นี้เป็นหม้อที่แบบมี3ช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กัน เอาเลยจ้ะ ชาบูวันนี้ต้องอร่อยแน่เลย วันนี้อิ่มอกอิ่มใจค่ะ ได้ทานชาบูที่บ้าน นั่งชิลๆกันไปเลยนะคะ มีครบเลยค่ะ เนื้อหมู ไก่ ทะเลก็มีกุ้งนะคะ หมูบาช่อนะคะ เรียบร้อยเลย ลองทำชาบูทานเองกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆ นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้วก็ปลอดภัย ดีต่อสุขภาพเราแล้วเนี่ย เรายังได้พูดคุยกับคนในครอบครัวนะคะ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความสุข แลกเปลี่ยนความทุกข์กัน สำหรับคนในครอบครัวนะคะ วันนี้ใช้น้ำจิ้มสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวติ้งลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์ที่เราทานประจำเนี่ย เป็นน้ำจิ้มติดบ้านของเราเนี่ย ตอนนี้ขาดตลาดค่ะเพื่อนๆ ใครเจอรีบซื้อไว้เลยนะคะ อร่อย วันนี้ใช้น้ำจิ้มของ รู้สึกจะเป็นแม่สุนี เดี๋ยวติ้งลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ทดแทนกันได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ น้ำซุปชาบูวันนี้ที่ติ้งกล่าวไปแล้วก็คือมีชาบูน้ำดำกับชาบูน้ำซุปกระดูกหมูหรือน้ำข้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ CP นะคะ วันนี้ติ้งใช้ครั้งแรกรู้สึกประทับใจค่ะ ซุปน้ำดำของเขาเนี่ยอร่อยนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็ซุปน้ำข้นคือซุปกระดูกหมูเนี่ย ก็ใช้ได้เลยทีเดียวมีความนัวนะคะ ก็คือแก้ปัญหาในช่วงยุคที่เราต้องกักตัวหรือที่ยุคที่เราต้องอยู่ในพื้นที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ลองหาซื้อใช้กันนะคะเพื่อนๆ ติดใจแล้วค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าคงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของ CP เขาเหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญนะคะง่ายมากค่ะ ต้มน้ำเปล่านะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ ใส่ซุปน้ำดำ ซุปน้ำข้นลงไปแค่นี้ค่ะเพื่อนๆได้ทานแล้วชาบู ในส่วนของของสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูไก่กุ้งนะคะ เราสามารถหาซื้อแบบที่เขาทำสไลด์ไว้แล้วเนี่ย ในห้างหรือซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะ อาจจะเป็นแมคโคร โลตัส บิ๊กซี มีหมดเลยค่ะ ตอนนี้เขาจะสไลด์ไว้ทั้งเป็นแพ็คละครึ่งโล แพ็คละโล หรือแม้กระทั่งเป็นแพ็คละประมาณ 60 บาท 70 บาทนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้ สะดวกง่ายค่ะ ทำให้การอยู่บ้านของเราไม่น่าเบื่อนะคะ สร้างกิจกรรมให้คนในครอบครัวนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เราผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วยังไงประเทศไทยก็ยังน่าอยู่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไปอยู่ไหนก็ยังคิดถึงประเทศไทย เชื่อติ้งนะคะ ยังไงเราคนไทยรักกันนะคะ เราคนไทยต้องผ่านช่วงนี้ช่วงวิกฤตไปด้วยกันให้ได้ค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ้งด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มที่ติ้งทานไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นน้ำจิ้มตาสุนีนะคะ ก็ทดแทนน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์ได้นะคะ ปกติติ้งจะทานพันท้ายนรสิงห์ค่ะ รสชาติเขาจะแบบ โอเคมากนะคะ ถ้าใครเจอก็ซื้อไว้นะคะ แต่ก็อาจจะมีที่อื่นนะที่มีจำหน่ายอยู่ ลองดูกันค่ะ